สวัสดีครับเพื่อนครับมโนกนักเล่าข่าวครับ เมื่อวานก็วันสิ้นเดือนนะวันสิ้นเดือนเมษายน 2567 ก็ร้อนน่าดูฮะสิ้นเดือนเมษายน ก็จะร้อนอีกเห็นบอกจะร้อนอีกร้อนแล้วร้อนอีกนะ ก็ทำตัวให้สบายๆแล้วกันเพื่อนอย่าใจร้อนแล้วกันนะ เมื่อวานก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ โทรมาสนทนาธรรมกับผมเรื่องสวเขาบอกเฮ้ย ได้ข่าวว่ามึงจะลงสวเหรอ เพื่ออะไรทำไม ถามนู่นนี่นั่นผมโอ้พี่ผมก็คิดอยู่นะ ว่าจะ เสียเงิน 2,500 เนี่ยไปสมัครดู สมัครจุดประสงค์ของผมเนี่ยเพื่อเข้าไปเลือกสว สมัครเพื่อเข้าไปเลือกไม่ใช่สมัครเพื่อจะมาเป็นหรอก ยังไงมันก็ได้เป็นหรอกเพราะว่า มันเป็นกฎกติกา พูดหยาบๆนะที่บัดซบที่สุดในโลกฮะ การเลือกตั้งสวครั้งนี้นะประเทศเดียวในโลก ที่ประชาชนไม่มีส่วนร่วม หาเหี่ยวแรงสิ้นกับการเลือกตั้งสวครั้งนี้ คือมันเลือกในกลุ่มไง20 กลุ่ม กลุ่มใครกลุ่มเราสมมุติว่า ไม่ต้องสมมุติแหละกลุ่มชาวนาก็คือกลุ่มหนึ่งกลุ่มเกษตรกรกลุ่มชาวไร่กลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มการท่องเที่ยวนะครับ กลุ่มนู่นกลุ่มนี่ กลุ่มธุรกิจกลุ่ม ทุกกลุ่ม20 กลุ่มเขาก็จะไปเลือกกันเองนะครับระดับอำเภอ แล้วก็มาระดับจังหวัดระดับประเทศก็ว่าไปแต่ละกลุ่มก็จะมาคัดเลือก5 คนมาแล้วก็5 คนก็เป็นระดับจังหวัดไปไปเรื่อยๆคือเอาง่ายว่า เลือกกันเองอ่ะแต่ละกลุ่มอ่ะ กว่าจะมาถึงระดับประเทศน่ะคิดดูเองแล้วกันประเทศไทยมี77 จังหวัดใช่ไหม คิดเองว่ามันจะมั่วตัวขนาดไหน มันเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีกฎกติกาบ้าๆบอๆแบบบัดซบ พูดหยาบๆโคตรละยำเลยฮะ ประชาชนไม่มีส่วนร่วมหาเหี่ยวอะไรเลย อย่ามาอ้างเลยว่าประชาชนมีส่วนร่วมไม่มีหรอกมีแต่กลุ่มแต่ก้อนทั้งนั้นบอกให้แล้วใช้เงินทั้งนั้นแหละบอกไม่ใช้เงิน แล้วตอนนี้มีกฎหมายบ้าๆบอๆนะว่าห้ามผู้สมัครสวหาเสียง ห้ามหาเสียงห้ามพูดห้ามจาห้ามอะไร ห้ามแนะนำตัวอะไรอาจจะแนะนำตัวได้ในเพจของกกต.บ้าบอคอแตกก็เมื่อวานเนี่ยวันที่30เนี่ยนะ ก็มี ผู้เตรียมสมัครสวครับไปยื่นต่อศาล ปกครองนะขอเพิกถอนระเบียบกกต.นะครับที่ว่าห้ามแนะนำตัวห้ามหาเสียงเนี่ย เขาบอกว่า มันขัดต่อเสรีภาพ และเจตนาลมของการเลือกตั้งสวเนี่ย ก็อย่างที่บอกฮะมันเป็นการเลือกตั้งที่แปลกที่สุดในโลกฮะในโลกใบนี้ฮะ คนที่ จะไปเลือก ตั้งสวต้องเสียตังค์ 2,500 เพื่อจะเข้าไปเลือกสวเนี่ย มันแปลกไหมล่ะ ปกติการเลือกตั้งเนี่ย มันต้องมาจากประชาชนใช่ไหมทุกหมู่เหล่าใช่ไหมเพื่อจะไปเลือก สภาสูงสวเนี่ย สมัยก่อนนู่นมันก็มีการเลือกตั้งนะสวนะ ประชาชนมีสิทธิ์เลือกว่าเลือกใครก็หาเสียงสวก็ว่าไปเราชอบใครรักใครเราก็เลือกไปความสามารถแบบไหนเลือกเอาแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ไงตอนนี้มันจะแบ่งเป็นกลุ่มเป็นก้อน20กลุ่มอาชีพแต่ละกลุ่มก็เลือกกันไป กินเองชงเองเล่นเองอะไรเองประชาชนไม่มีสิทธินะไม่มีสิทธินะ แล้วอย่าบอกเลยว่า เจตนารมณ์เพื่อ การไม่ซื้อเสียงเพื่อไม่ให้พรรคการเมืองมายุ่ง ผมไม่อยากพูดหยาบๆครับ ชิมหายมันก็ยุ่งอยู่ดีไหนบอกให้พรรคการเมืองหนุนหลังทั้งนั้นน่ะทั้งนั้นน่ะบอกให้เพียงแต่เขาไม่ออกนอกหน้าเฉยๆนะบอกให้ แล้วก็เนี่ยเมื่อวานเขาไปฟ้องเนี่ยนะ ฟ้องต่อศาลเนี่ย ให้ระงับ เนี่ยกฎกกต.เนี่ยนะ ที่กำจัดสิทธิ์เนี่ย ต่อศาลปกครองเนี่ย เพิกถอนระเบียบการห้ามแนะนำตัวของกกต.เนี่ยข้อ5ข้อ7ข้อ8ข้อ11วงเล็บ2วงเล็บ5เนี่ยเพราะมันขัดต่อสิทธิเสรีภาพเกินสมควร และขัดต่อเจตนารมณ์ของการเลือกตั้งสว เขาก็ยื่นให้ศาลปกครองไต่สวนฉุกเฉินนะฮะเพื่อคุ้มครองให้เรียกว่ากกต.นี้ไม่มีผลบังคับใช้นะฮะ ระหว่างพิจารณาคดีเนี่ย เพื่อให้การเลือกตั้งสวที่เกิดขึ้นเนี่ย ผู้สมัครเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว มันจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่า ถ้าไม่ทำตามนะฮะติดคุกนะเพื่อนติดคุกปีนึงแล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองอีกแม่ชิบหายหมดอ่ะ ขนาดทำแค่นี้ติดคุกอ่ะคิดดูอ่ะติดคุกปีนึงเลยนะ ถ้าไปขัดต่ออันเนี้ยไอ้กฎหมายกกต.ของเขาเนี่ยนะ ก็มี คุณพนัสฮะคุณพนัสอดีตสวเก่านะคุณพนัสทัศนียานนท์นะ อดีตท่านก็เป็นอดีตอัยการด้วยและอดีตคณบดีธรรมศาสตร์นะฮะหนึ่งในผู้เตรียมตัวสมัครเนี่ย ท่านก็บอกว่าเฮ้ยกกต.ไม่มีอำนาจหรอกออกระเบียบจำกัดผู้สมัครสวเนี่ย มาจำกัดเสรีภาพเขาได้ไงเนี่ยแนะนำตัวต่อสื่อก็ไม่ได้เนี่ยมัดมือมัดเท้าเนี่ย ก็เลยมายื่นต่อศาลเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูฮะว่าศาลท่านจะว่าไงนะก็ อันนี้ผมก็เลยเก็บมาเล่าเพื่อนฟังว่าเมื่อวานเขาไปยื่นเมื่อวานนี้เองนะ เพราะว่าประชาชนเนี่ย ไม่มีสิทธิ์หาเหี่ยวอะไรเลยเพราะว่า ทางกกต.ก็มีคนด่าเยอะๆก็ออกมาพูด กกต.ไม่ได้ตั้งกฎนะครับ ทำตามกฎหมายทำตามรัฐธรรมนูญก็ว่าไปแล้วกัน ผมก็เลย บอกทุกคน ที่โทรมาถามผมผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยพี่ก็รู้นี่ ว่ามันเขียนกฎอันนี้มาเพื่อใคร พี่ก็รู้ <laughs> เขาวางไว้หมดแล้วแหละ20 กลุ่มเขาวางไว้หมดแล้ว เขาใช้เงินไม่เยอะด้วยบอกให้ใช้เงินไม่เยอะเหมือนสส สสยังต้องใช้เงินเยอะแยะนะในการหาเสียงเนี่ยอย่างจ้างผู้ไปหาเสียงจ้างรถแห่จ้างนู่นจ้างนี่โอ้หมดเงิน เป็นหลายล้านนะหลายล้านนะ น่าจะบางทีเป็น10 ล้านนะกว่าไอ้เนี่ยสมัครสสครั้งนึงใช้เงินหาเสียงทีมงาน ใบประกาศทุกอย่างนะอินคูดหมดนะเป็น10 ล้านเนี่ยแต่สวเนี่ยโหใช้เงินน้อยไม่เยอะหรอก หัวละ 2,500 เองแค่นั้นแหละ ใช้เงินไม่เยอะ ก็ว่านไปครับผมก็จะรอดูนะ ว่า มันจะจบยังไงกับสวสูงวัยอย่างเงี้ยนะผมก็จะรอดูแล้วกันผมก็ยังชั่งใจอยู่มีเวลาเพราะว่า วันที่10เดือนนี้ฮะ ชุดเก่าจะหมดวาระนะ แล้วก็จะรักษาการต่อไป อย่างที่เคยเล่าให้ฟัง ระหว่างรักษาการเนี่ยท่านก็ไปเที่ยวยุโรปยังไม่กลับมาเลยไปเที่ยวอยู่นะฮะ ใช้เงินเป็นไงก็ว่านไปแล้วกัน ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับที่ดีทำดีครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดไงนะเหนื่อยที่จะพูด แต่ก็จะพูดอย่ามาด่าผมแล้วกันชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน มันจะบาปนะอย่ามาด่าผมเพราะว่ามี อยู่ใน YouTube เหมือนกันมาด่าผมมาแซะผม เฮ้ย มึงไม่เบื่อบ้างหรือว่าแม่งวันๆนั่งพูดคนเดียว ผมก็ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่มึงเข้ามาด่าสวัสดีครับ